โหยหาความรักความเมตตา หิวความศรัทธาความมั่นใจ ไขว่คว้า ความสุขความสดใส
สำหรับใครที่มองหาเว็บไซต์ขายโค้ด PB และ ID ราคาถูกและยังมีบริการปั๊มรหัส PB หลากหลายรูปแบบนะครับ บางย่าแนะนำเว็บไซต์ Inback ครับผม ไม่โกงไม่เกรียนลิงก์อยู่ด้านล่างครับ <coughs> โอ้โห นะครับก็พอดีว่าเลื่อนๆโพสต์ผ่านไปผ่านมาก็เจอเฮียเขาโพสต์ว่าอะไรเนี่ย มีคนโดนแบนกันเต็มเลยเหมือนปีก่อนถ้าปีก่อนนะครับที่มันมีช่วงหนึ่งที่เขาแบนมั่วนะฮะ ก็เห็นว่ามีคนโดนแบนมั่วนะครับนี่หลายคนมากเลยอะไรเนี่ยโอ้โหทั้งผู้หญิงผู้ชายกระเทย นะครับไม่ว่าจะเป็นม่อนซีลอสก็โดนนะครับ ซึ่งตอนนี้ผมก็รู้สึกหวั่นๆแล้ว เดี๋ยวเราเข้าไปเช็คกันหน่อยดีกว่า ว่าตัวผมโดนแบนหรือเปล่า
โหยหาความรักความเมตตา หิวความศรัทธาความมั่นใจ ไขว่คว้า ความสุขความสดใส
โดนแบนไอสัตว์เอ้ยเฮียแบนกูทำควยเลย ผมรู้แล้วว่า <laughs> ไอดีผมโดนแบนสาเหตุอะไรนะครับ ผมว่าน่าจะโดนแบนที่มีไฟล์นี้แน่นอน นะครับดังนั้น เราก็ต้องทำการลบไฟล์นี้นะครับ ตัวเราจะได้โดนปลดแบน ก็นะครับกาลิน่าบอกว่าห้ามมีไฟล์หนังแอคในเครื่องนะครับ ถ้ามีก็อย่ามีเกิน อะไรอ่ะอย่าติดลิขสิทธิ์เสียงนะครับผมรู้ไหมว่าไฟล์หนังโป๊เนี่ยมันมีลิขสิทธิ์เสียงด้วย เสียงเหมือนคนนั้นคนนี้นะครับก็จะโดนแบนทันทีนะครับก็ ผมต้องบอกลาแล้วนะครับสำหรับเรื่องนี้ของผมซึ่งก่อนที่จะ ปิดไปผมขอดูอีกสักรอบแล้วกัน ไฟล์หนังแอคกู โอ้ แอคเมนด้วยนะที่หมาย ไม่เป็นไรครับท่านผู้ชม อย่าไปเสียดาย นะครับเพื่อที่เราจะได้เล่น PB ของเรา กันต่อไป ผมรับได้ครับ ลาก่อน หนังแอคกู โป๊ะเรียบร้อยครับ รับไปแล้วมาเข้าดูใหม่ ตัวต้องกลับมานะถ้าไม่กลับมานะกูบอกเลยเดี๋ยวกูจะโหลดอีกสัก10 เรื่อง นะครับมา หวังว่าเราคงจะได้เล่น PB กันต่อไปนะครับ เอาแล้วเอาแล้วโหลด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 แล้วพลึบพลึบพลึบเย็ดเฮ้ครับผมปลดแบนแล้วเย็ด เข้าได้แล้วเว้ย เย็ดเย็ดเย็ด <laughs> จะตกใจแล้วท่านผู้ชมผมมาแกล้งเฉยๆลบหนังแอคไปมันก็ไม่ปลดแบนหรอกนะครับก็พอยแบงค์นะครับถ้ามันแบนมันจะมีไม่กี่อย่างผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเหล่าคนที่โดนแบนนั้นนะครับ ในเครื่องเขามีอะไรบ้างอันนี้ผมก็ไม่รู้ แล้วผมก็ไม่มีทางรู้ด้วยนะครับ อาจจะโดนแบนมั่วก็ เป็นอีกหนึ่งสาเหตุนะครับแบนมั่วนี่ก็50แต่ถ้าในเครื่องมีโปรแกรมที่มันไม่พึงประสงค์ อาทิเช่นโปรแกรมช่วยคลิก โปรแกรมแอคเมาส์โปรแกรม control คีย์บอร์ดอะไรพวกเนี้ยนะครับโดนแบน ซึ่งผมคิดว่าการที่ในเครื่องเรามีโปรแกรมแบบเนี้ย มันไม่น่าที่จะโดนแบนนะครับถ้าหากเราไม่เปิดใช้กับเกม PB คือมีไปเถอะ คนบางคนมันไม่ได้ ใช้โปรแกรมเหล่านั้นเพื่อโกงเกมสักหน่อยบางครั้งนะครับ อย่างเช่นโปรแกรม auto click mouse แบบเนี้ย PB มันอาจจะคิดว่าเอ้ยเดี๋ยวมันจะใช้ auto ไปโดดน้ำแต่สำหรับผม auto mouse เนี่ย ผมไว้ใช้สำหรับปั๊มเหรียญในเว็บของต่างประเทศอะไรพวกนี้นะครับ ผมไม่ได้เอามาปั๊ม PB อะไรนี้ทั้งนั้นแต่ในเครื่องผมตอนนี้ไม่มีนะหมายถึงเมื่อก่อนนะครับผมโปรแกรมเมาส์เนี่ยผมใช้แบบบอทในเกมแรนแบบเนี้ยเก็บแร่อะไรพวกเนี้ย ก็มันต้องมีโปรแกรมเหล่านี้อยู่แล้วนะครับซึ่ง น่าจะแยกแยะหน่อยนะว่าโปรแกรมไหนเปิดใน PB ไม่เปิดใน PB นะถึงจะมีในเครื่องก็ไม่น่าจะแบนนะครับมันเหมือนเป็นการไล่ผู้เล่นแบบทางอ้อมก็คือมึงไปไปไปไม่ต้องมาเล่นอะไรแบบนี้ ซึ่งมันจะทำให้คนเล่นน้อยลงจากเมื่อก่อนเซิร์ฟเวอร์มี30ตอนนี้เหลือ15ก็น่าจะเห็นอยู่อะ ว่าควรที่จะปรับควรที่จะแก้อะไรควรที่จะ take care ผู้เล่นหรือเปล่า นะครับเกมนี้มันก็เปิดมานานแล้วเหมือนที่พี่ไอ้บอกจุดแข็งก็คือเกมมันนาน ผมว่าถ้าอยู่แบบนี้มันก็อีกไม่นานนะครับมันก็จะบินนะครับถ้าไม่อยากบินก็ลองแก้ตามที่ผมบอกดู อย่าแบนคนมั่วครับอย่าแบนคนมั่วแล้วก็เรื่องโปรนี่ก็เพลาๆลงไปแล้ว จะกลับให้ PB มาบูมนี่มันก็เริ่มที่จะยากแล้วเพราะมันมีเกมหลายๆค่ายที่มันเปิดมานะครับ ถ้าอยากให้อยู่ต่อก็ลอง take care ผู้เล่นดูนะครับ โอเค แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับอย่าลืมสนับสนุนคนทำคลิป PB ด้วยนะฮะ ส่งตังมาสักหมื่นนะฮะผมจะทำทุกวันเลยคลิป โอเคสำหรับคลิปนี้นะครับก็เป็นคลิปขำๆทำเพื่อความบันเทิงไม่ดราม่านะครับใครมาม่าตบหัวทิ่มเลยโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าไปแล้ว